ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับมื้อนี้ไปเบิ่งกันนะครับว่า ได้ผักหยังนะครับมื้อนี้เป็นผักบุ้งครับผมเป็นผักบุ้งที่เก็บมาจาก สวนข้างบ้านนะครับอยู่ที่บ้าน ในเมืองนะครับของผม เป็นผักบุ้งนะครับ ก็เลยเอามาให้เอาเป็นกินนะครับ ตกมาทั้งเครือเลยนะครับบ่ต้อง เอายอดเอาหยังมานะครับมาทั้งเครือครับกินทั้งเครือครับเพราะว่า มันเป็นอาหารของเขาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับให้กินในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแห่งดีนะครับในช่วงอากาศร้อนๆสินะครับเพราะว่า สรรพคุณของผักบุ้งนี่เฮ็ดให้ หมูเย็นนะครับมีฤทธิ์เย็นนะครับ และสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะครับในช่วงหน้าร้อนจั่งซี้นะครับ ควร ให้น้ำเขาในช่วงประมาณตอนเที่ยงนะครับ สาดน้ำแล้วก็เฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดเป็นแอ่งดอกครับเทลงเป็นหม้องเดียวนะครับเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดเป็นแอ่งของเขาเองแล้วเราค่อยเทลงตามนำก้นนะครับ ครับในช่วงตอนนี้ก็ หมูผมตัวผู้นี่ก็ขนร่วงนะครับช่วงทัดขนของตัวผู้ผมนะครับ ตอนนี้ อยู่ในช่วงทัดขนนะครับ หลังจากทัดขนแล้วก็ขนสิขึ้นมาเองนะครับบ่ต้องตกใจนะครับ บางคนอาจว่าย้านหมูเป็นโรคเป็นหยังนะครับบ่แม่นนะครับมันเป็น ธรรมชาติของเขานะครับ ขนสิร่วงนะครับ คือหน้าร้อนจั่งซี้มันก็เป็นวิธีคลายร้อนของหมูนะครับ สิลดขนออกนะครับเพื่อขนหนาขนหนาเฮ็ดให้หมูเขาร้อนนะครับแล้วก็ ให้เขาอยู่ยากนะครับ หายใจเร็วนะครับ การเฮ็ดให้ขนการทัดขนของเขานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งของเขานะครับที่เฮ็ดให้อุณหภูมิทางร่างกายของเขานี่ ต่ำลงนะครับ ถ้ามีขนโดยรอบก็อุณหภูมิในร่างกายสิสูงนะครับมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับบ่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าหลายท่านถามผมเข้ามาอยู่นะครับว่า หมู ขนร่วงนี่เกิดจากสาเหตุใดนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ ส่วนตัวเมียก็สิบ่ค่อยร่วงนะครับเพราะว่าลักษณะของเขานี่ขนสิน้อย กว่าตัวผู้นะครับ ขนเขาสิขนสิขึ้นสั้นกว่านะครับอย่างที่พี่น้องได้เห็นใน คลิปนะครับ สำหรับผู้ที่มีพื้นที่หลายนี่เป็นผักบุ้งน้ำนะครับตัวนี้เป็นผักบุ้งน้ำนะฮะ สามารถปลูกได้เลยนะครับ ปลูกไว้ให้หมูเขากินได้นะครับ ปลูกเป็นไร่เลยครับแห้งตัดแห้งแตกนะครับ ผักบุ้งพวกนี้นะครับ มีปุ๋ยคอกใส่หรือว่าปุ๋ยหมูเนี่ย ขี้หมูเนี่ยครับใส่ เฮ็ดให้ มันงามนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่หา อาหารในสวนเราในไร่เราได้เองได้นะครับโดยที่บ่ต้องพึ่งพา จากภายนอกนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำพี่น้องนะครับ ว่ามีมันสำปะหลัง มีต้นกล้วยนะครับ มีผักบุ้งนะครับ คะน้าเม็กซิโก หรือว่าต้นชะยานะครับ ปลูกไว้ในสวนนะครับ เราสามารถเอามาให้เป็นอาหารหมูได้นะครับ สามารถให้กินได้ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าหมูตัวนี้พวกจำพวกนี้สิกินพืชผักเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จำลองการเลียนแบบของหมูนะครับ มาไว้ในสวนเราเนี่ยสิเห็นตัวผู้นะครับ ขนสิร่วงนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ปกติขนที่แผงหลังแล้วก็บริเวณหัวนี่สิหลายแรงนะครับ นี่ก็ร่วงลงหล่นออกหลายเติบแล้วนะครับ เล่นน้ำแหน่หยังแหน่ถูออกแหน่ก็ออกนะครับ สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงก็ลองศึกษาไว้เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งของผมเป็นตัวอย่างแบบอย่างก็ได้นะครับ อันใดมันดีก็เอาไปปรับใช้ในฟาร์มในคอกนะครับ อันใดบ่ดีเราก็เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ เรียนรู้จากข้อบกพร่องของผมก็ได้นะครับ พี่น้องบ่ต้องไปทดลองเองนะครับ อันไหนที่มันบ่ดีก็เบิ่งของผมนะครับ ผมได้ทดลองมาแล้วนะครับ เฮ็ดมาแล้วนะครับ เฮ็ดได้ดีก็จั่งได้บอกพี่น้องต่อนะครับ อันใดบ่ดีก็กลับไปเบิ่งในคลิปหลังๆนะครับ ว่าผมปรับปรุงคอก ปรับปรุงการเลี้ยงมาในรูปแบบใดนะครับ บ่ได้ว่าฟาร์มเจ้าของดีนะครับ บ่ได้ว่าอิหยังนะครับ แต่ว่าอยากให้เบิ่งเป็นต้นแบบนะครับ เพราะว่าเวลาเราเริ่มต้นเอง เริ่มต้นใหม่นี่มันยากนะครับ ก็จำเป็นต้องเบิ่งของผู้อื่นก่อนนะครับ ของผมก็ลองไปปรึกษาศึกษาของผู้อื่นหลายคือกันนะครับ ครับ มื้อนี้ผมนำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ จะได้ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนำนะครับ ขอบคุณครับผม